ไป โอ้ ของกินเฮาวันนี้เพียบนะครับ ป้อหนาน
หลายอย่าง
ไก่วะ ดู หางหมูทอด แกงไตปลา โอ้ เนี่ย มาโฮงทาน โอ้ อู้เรื่องโฮงทาน คือเติงหาหมู่ปี้น้องทหารนะ อินดูเปิ้นเนาะ จะได้กิ๋น ได้กิ๋นหยังอะ
เออ
กิ๋นก็บ่อิ่ม หลับก็บ่อิ่ม
อาหารแห้งก็หา
เนาะ มาม่า ปลากระป๋อง
ครับ โอ้นะ
มาม่า
เปิ้นบ่ได้กิ๋นอิ่มกิ๋นเต็มนะ
ใช่ละ
ทั้งบ่ได้หลับ แล้วก็บ่ได้กิ๋นอิ่ม อย่างเฮา เปิ้นจะอิดขนาดไหน เพลียขนาดไหนแม่นบ่
เนาะ
เฮาหันในรูปตี้เฮาผ่อในโทรศัพท์เนาะ โอ้ย ฝนตก เฮาก็เลย เปิ้นตก สิย้อยหน้าย้อยต๋า กิ๋นข้าวตวย อู้ อันนี้น้ำต๋าไหลเลยนะ
ครับ นะ เอ็นดูเปิ้น
เอ็นดู
บ่ว่าจะเป็นทหารพราน ตชด.
ทหารชุดดำอะเนาะ
ครับ ทุกๆ เจ้าหน้าที่
ทหาร ตำรวจ ตำรวจ
ทหารหลับ
หมายความว่า
ตำรวจ ตชด. อะ
ทุกวินาทีเนี่ย จะต้องระวังตัวเอง แล้วก็ระวังความปลอดภัย
ครับ
ศัตรูมันจะเข้ามาตอนไหนมันจะบอก
แล้วก็เฮานี่อยู่อีสบายเนาะ
อย่างเฮานี่อยู่สบาย
เฮา
แต่เปิ้นทำหน้าที่เพื่อปกป้องผืนแผ่นดิน แล้วก็ปกป้องชีวิตประชาชน
หันแล้วก็เอ็นดูขนาดเลย ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทหารที่อยู่
เฮาก็ได้แค่ส่งกำลังใจ ส่งบางอย่างตี้เป๋นแบบของจ๋ำเป๋นเนาะ ไปหื้อง่าย
ส่งกำลังใจสู้ๆ
ครับ
โดยเฉพาะนอนไม่คืนน่ะ โอ้ หินวะ ยุงวะ
แม่น
ตากวะ โอ้โห กว่าจะถอดรองเท้าออกมานี่ อู้ซื่อๆ เนี่ยเนาะ ตีนแบบ
หน้านี่หน้าฝนนะ ฝนตกนะ
เออ ออกเป็น
เสียไปเป็นทหารไป
เอา บ่ ไปแล้วใครจะเนี่ย
ไปบ่
อยู่ใครอ่ะ
นะ ถ้าเปิ้นฮับสมัครทหารแม่ญิงนี่จะไปก่อ
ไปก่อ ไปก่อ
โอ้ ป้านี่ไปแน่นอน ป้านี่ชอบ
นะ เปิ้น
ป้านี่ชอบทหารหล่อ
เปิ้นฮับอยู่
ฮะ
แต่สูเนี่ยมันเกินข้าว
เอาเหรอ
ไปเลยเป็นภาระให้เปิ้น
นึกไผไป
โอ้
กุ้งนี่ไปอยู่
กุ้งหนุ่มไปได้เนาะ
กุ้งไปก่อ ไปก่อ
กุ้งไปเสีย
ได้ ไปได้
กุ้งไปเสียกับ
เป็นลายก็
กุ้งอยู่ไหน ไปหั่นเนาะ
ทหารจะแตกก็
แน่เนี่ย ถ้ากุ้งไปอ้ายก็ไปอ่ะ
กุ้งอยู่ไหนเอาไปหั่นเนาะ
เนี่ยอย่างใหญ่ ปะทีข้าไปนี่สูบอกว่าเป็นภาระ เนี่ยสู
โอ้ บ่ใจ้ ข้าไปแล้วสูไปจะไปผิดกันในกองทัพกะอายเปิ้นกะ สูมันขี้ด่า
ไปอั้นล้ำเหลือข้าก็ฮู้กาลเทศะกะสู
ป้านี่มันปากบ่ดีลุง
เออ
มันจั่งไปด่าทหารเนี่ย
เออ
คนใดบ่หล่อมันด่าหมด ก็ยกเว้นคนหล่อๆ นั่นน่ะ
โอ้
ไปว่าอั้นนะ ฮะ ไปว่าอั้น
ข้าจะส่งสูไปปะทะคารมกับมาลีอ่ะ
เออ การข้าเนอะ
เออ เออ
เออ มาสู้
แต่มีประโยชน์ ประโยชน์ ป้ามีประโยชน์
อู้ ละเก๊กซีมทันทีเลย มาลีมาละ
เออ จะส่งไปปะทะมาลี
จะไปว่าข้าไปด้วยมีประโยชน์ ข้าไปถึงข้าจะกำปืนสู้รบกับเปิ้นบ่ได้
ป้าอยู่ไหน
แต่ข้าก็ไปทำกับข้าวได้แล้วสู
อ๋อ
เออ ตำส้มก็ได้รู้ ปิ้งไก่ก็ได้รู้ เนี่ย มาแล
ขนาดลุงกึ๊ดถึงกับข้าวเมียเก่าอะ ทหารนั่นอีกขึ้นยังไง
ไปว่าอันนั้น งานนี่มันตึงนักแกพ่อง
นะครับ อ่ะ อู้ม่วนคลายเครียดกันไปได้นะครับ เจ้า หมู่เฮาขอเป็นกำลังใจ ส่งแรงใจหื้อเจ้าหน้าที่ทหาร ทุกหน่วยงานของทหารหมดนะครับ บ่ว่าจะเป็นทหารเกณฑ์ ทหารในราชการ แล้วก็ทหารพรานอาสาสมัคร ตชด.
ตชด. ตี้อยู่ นะครับ ตี้อยู่ตังชายแดน บ่ว่าจะชายแดนตังใดเนาะเจ้าเนาะ
ครับ ทุกพื้นที่กันแล้วกันเนอะ เจ้าหน้าที่ทหาร
ทุกๆ นาย
ครับ
เจ้า
ส่งกำลังใจนะครับ
ส่งกำลังใจ กราบขอบพระคุณนะครับ
ครับ จากหมู่เฮาครับ สู้ๆ เนอะ พี่น้องทหารไทยเฮานะครับ
ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับ นี่
นี่ไปก่อนลูก
ศักดิ์สิทธิ์จะอันถึงเกณฑ์ทหารเมื่อใดศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ เขาเรียกจะไปก็ไป
โอ้
อ๋อ ศักดิ์สิทธิ์ก็จะไป
จะไปเหมือนกัน
ตอนนี้ผ่อนผันอยู่เนาะ ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ผ่อนผันอยู่ ผ่อนผันอยู่ อ๋อ บ่ว่างเตื้อ
ครับ
สู้ๆ ทุกคน สู้ๆ กราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะเจ้าเด้อ